เป็นการแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมบ้านพักนะครับบนโต๊ะข้างหน้านี้นะครับก็มีตั้งแต่ท่านรองผู้ว่าการท่าเรือนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับนะครับ นะท่านต่อไปนะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ในการสร้างบ้านของที่เรากำลังทำอยู่ ยี่สิบแปด หลังแล้วก็กำลังจะทำอีก สิบสอง หลังเป็น สี่สิบ หลังนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ครับขอบคุณครับ ผมในนามผู้แทนของ ซี พี ออ จำกัดมหาชน ซึ่งมอบให้กับ
ทางชุมชนและจากนั้นทางชุมชนติดต่อทางสวนนงนุชโดยตรง นะแต่ลูกหลานท่านก็ต้องสู้งานนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเดือนละ
กองทัพภาคที่หนึ่ง ที่รับพระราชโนบายจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเราที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วม ทำสวนหย่อมให้แก่ชุมชน ซึ่งถ้าเรา เชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะเราคิดว่าทุกที่เนี่ยจะต้องมีสวนหย่อมที่จะ
พื้นที่มันจะพอสำหรับการสร้างบ้านทดแทนบ้านของเดิมเพราะว่าที่แปลงเนี้ยยี่สิบแปด หลังก็คือ ยี่สิบแปด หลังนะฮะเล็กใหญ่ก็อยู่ที่บาท นะครับ อีก สามหมื่น บอกแสนสามเนี่ยก็คือค่าประกอบเลี้ยงของกำลังพลที่มาทำ เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเลยนะครับ ซึ่งอันเดิมนะพวกสื่อมวลชนเห็นอยู่แล้วนะครับว่า สภาพบ้านแย่แค่ไหน กินต่อวันเนี่ยยังต้องคิดเลยว่า เช้ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเย็นจะมีอะไรกิน
คิดยังไง
นี่นะครับผมผมเอาเลยฮะ
สื่อกำลัง เชิญค่ะเชิญพี่ๆเลยค่ะ
ตรงนั้นเลยครับ จะเป็นรูแล้วก็ใส่ท่อ พี วี ซี เสมอ
<laughs>